ภูมิปัญญานับพันปีของคนจีน ที่ยังคงเป็นคู่มือเพื่อใช้ศึกษาเรียนรู้ ปรับใช้ในชีวิต ส่งผลต่ออิทธิพลความคิดของคนจีนอย่างลึกซึ้ง ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า แนวคิดของท่านขงจื๊อนั้น มีอิทธิพลอย่างสูง ต่อแนวความคิด จารีตประเพณีนิยม ไปจนถึงปรัชญาในการเมืองการปกครองมาอย่างยาวนานของประเทศจีน คัมภีร์เม่งจื๊อก็มิต่างกัน นั่นคือเป็นคู่มือสำคัญสำหรับชนชั้นผู้ปกครองทั้งหลาย เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปกครองบ้านเมือง และปกครองประชาชน เพื่อให้เกิดสันติสุขมากที่สุด ถ้าท่านขงจื๊อคือรากแก้ว ท่านเมิ่งจื๊อก็คือกิ่งก้านสาขา ที่ทำให้หลักและแนวคิดของสำนักขงจื๊อนั้น มีชื่อเสียงขจรขจาย และได้รับการยอมรับจากชนชั้นผู้ปกครอง ทั้งแนวคิดในการวางตัว แนวคิดในการปฏิบัติตน การรักษาจารีตประเพณีนิยม การรักษาประคองตนให้อยู่ในศีลในธรรม โดยเนื้อหาในหนังสือบอกเล่าผ่านบทสนทนาระหว่างท่านเมิ่งจื๊อกับเหล่าผู้ปกครองทั้งหลาย ทั้งกษัตริย์ ขุนนาง รัชทายาท และเจ้าเมือง แทบทุกบทจะมีการอ้างถึงกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในอดีต อย่างเช่นพระเจ้าเหยา พระเจ้าซุ่น พระเจ้าหวี การตักเตือนว่ากล่าวเจ้านายตรงๆ ไม่ต่างอะไรกับการเอาคอพาดเขียง จะถูกปั่นศีรษะวันใดก็ไม่มีใครรู้ ศิลปะของการเจรจาพาทีจึงสำคัญอย่างยิ่ง ทำอย่างไรจึงจะสอนโดยไม่ทำให้ผู้ถูกสอนเสียหน้า ทำอย่างไรจึงจะสอนโดยที่ไม่ต้องไปขัดแย้งกับผู้มีอำนาจ ทำอย่างไรจึงจะแนะนำให้ชนชั้นปกครอง รู้สึกตัวและแก้ไขแนวคิดที่ผิดพลาดของตนเอง เหล่านี้คือถ้อยคำที่ถูกจารึกไว้เป็นบทเรียนในหนังสือสำหรับผู้ปกครองและผู้มีอำนาจ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำให้บ้านเมืองสงบสุข การปกครองด้วยความเด็ดขาดแบบอำนาจนิยม ไม่ได้เป็นหลักประกันเลยว่านั่นคือความสงบเงียบ การปกครองด้วยกฎหมายที่รุนแรง ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีคนกล้ากระทำผิด กดขี่ประชาราษฎร์ มิสู้ปกครองประชาราษฎร์ ปกครองประชาราษฎร์ มิสู้ชนะใจประชาราษฎร์ ชนะใจประชาราษฎร์ มิสู้ชนะใจตนเอง ผู้ยิ่งใหญ่ที่แท้จริง มิได้หวังปกครองใต้หล้า หากแต่ด้วยมนุษยธรรม และคุณธรรมในตน กลับทำให้เหล่าประชาราษฎร์ยอมรับนับถือ และสยบยอมด้วยความสงบราบรื่นในที่สุด ในเนื้อหาคัมภีร์ มีการกล่าวถึงคำว่า มนุษยธรรม แทบจะในทุกบท การเห็นความทุกข์ยากลำบากของเพื่อนมนุษย์เป็นสำคัญ ผมมองว่ามีความละม้ายคล้ายกับแนวคิดในเรื่อง สาราณียธรรมของทางพุทธ นั่นคือ วิถีแห่งการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข คนเราจะอยู่ร่วมกันโดยสันติสุขได้อย่างไร ก็ต้องโดยการไม่เห็นแก่ตัว ไม่ละโมบโลภมาก รู้จักเกื้อกูล แบ่งปัน และรู้จักหน้าที่ของตน คุณธรรมนี้จึงถือเป็นคุณธรรมที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่ง ของคนผู้ที่จะขึ้นไปเป็นชนชั้นปกครอง ไม่ว่าในยุคสมัยใดก็ตาม ต่อมาคือ ครรลองธรรม ความละอายต่อการกระทำชั่ว ซึ่งมีความคล้ายในข้อหิริโอตตัปปะ หรือความละอายเกรงกลัวต่อบาป คนเราถ้าละอายที่จะทำชั่ว เกรงกลัวที่จะก่อบาปเวร ถึงไม่มีใครรู้ใครเห็น เขาก็ไม่ทำชั่ว หรือทำสิ่งไม่ดี มโนธรรมสำนึกในตน ย่อมเตือนไม่ให้กระทำสิ่งชั่ว แม้จะไม่มีกฎหมายใดห้ามปรามไว้ก็ตาม จารีตธรรม คือการรู้ว่าสิ่งใดควรทำไม่ควรทำ มิใช่การกระทำตามกันไปโดยไม่รู้ที่มาที่ไป หลายสิ่งเกิดขึ้น เพราะบริบททางสังคมความเชื่อ วัฒนธรรมประเพณีต่างๆ บางอย่างควรรักษาไว้ บางอย่างก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย ทั้งด้านเวลา สถานที่ และความเหมาะสม ผู้นำที่ดีย่อมรู้ว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ อะไรควรเปลี่ยน อะไรไม่ควรเปลี่ยน และสุดท้ายคือ ปัญญาธรรม หรือความรู้จักรับผิดชอบชั่วดีในตน ผู้นำที่ดีต้องมีความรับผิดชอบ มีการตัดสินใจที่ดีและถูกต้องเหมาะสม รู้จักเรียนรู้ศึกษาเรื่องราวต่างๆ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจ อย่างเด็ดขาด รวดเร็ว และถูกต้อง ปัญญาคือความเฉลียวฉลาด ไม่ยึดในแบบแผนตายตัว ไม่เกลือกกลั้วกับความเลวทั้งปวง แน่นอน ในความเป็นปุถุชนคนธรรมดา ไม่ว่าผู้นำจะเก่งกาจสักแค่ไหน ย่อมมีวันตัดสินใจผิดพลาด ย่อมมีวันพลั้งเผลอ ย่อมมีวันหลงไหลได้ปลื้มไปกับอำนาจอันเย้ายวน คำถามคือ เราจะรักษาคุณธรรมทั้งสี่ในตนได้อย่างไร จะคบหาสมาคมกับปราชญ์ผู้รู้ครูบาอาจารย์เช่นไร เพื่อดำรงรักษาคุณธรรมทั้งหมดนี้ให้อยู่ในตัวเราตลอดเวลา อำนาจไม่ได้ทำให้ใครเป็นวีรบุรุษ แต่วีรบุรุษได้รับอำนาจมาจากการยอมรับ และหากอำนาจนั้นมาจากความรักและความศรัทธาที่ประชาชนมอบให้ นั่นจึงจะเป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง